ครับ
ไปแล้ว
งั้นเราไปราศีสุดท้ายครับ
มาดู ราศีสุดท้ายค่ะราศีกรกฎ ราศีกรกฎราศีธาตุน้ำนะคะดาวจันทร์ค่ะเจ้าเรือนดาวจันทร์
อาทิตย์ทับลักษณ์อยู่
โอ้ยอาทิตย์ทับลักษณ์อาทิตย์ทับลักษณ์เนี่ยมันดีอยู่นะคะ
จะเป็นมหาจักรนะฮะ
มันเป็นมหาจักรมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันออกแรงมากนะคะมันต้องฝ่าฟันทุกสิ่งอย่างแต่มันอยู่ในเรือนของธาตุน้ำยังไงการฝ่าฟันนั้นมันก็ทำให้เราเย็นใจ นะคะมันเหมือนกับแบบ ไปได้เรื่อยๆไม่คิดอะไรมากไม่ซีเรียสอ่ะไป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 ตามน้ำไปเรื่อยๆได้นะคะแต่ว่า
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้มหาจักรต้
ไม่ได้ต้องฟันฝ่าแต่ว่าอยู่บ้านดาวจันทร์เนี่ยคะมันก็อาจจะสบายใจ
องเหนื่อย แต่เหนื่อยแต่สบายใจ
ฟันฝ่า เหนื่อยแต่สบายใจนะคะทีนี้ตัวของเจ้าตัวของบ้านนะคะดาวจันทร์นะคะมันไปอยู่วินาศใช่ไหมคะอาจารย์เอ้ยโทษ
เปล่าฮะไม่ฮะมันโคจรอยู่ตลอดฮะ
มัน ใช่เพราะมัน2วันครึ่งเรามาดูดาวเกต
สำหรับผมให้ว่าเป็นดาวเกต
มาดูดาวเกตนะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยค่ะไปอยู่ ตรงข้าม กับ เจ้าชะตาเองตัวเองนะคะก็ถือว่าอะไรคะดาวเกตก็เป็นดาวที่ดีนะคะเป็นดาวแห่งความสว่างเป็นดาวที่
ตัวเอง
คือเขาเรียกว่าดาวซื่อบริสุทธิ์ก็ได้นะคะดาวเกตนะคะนั้นก็ถือว่าตัวเจ้าชะตาก็ทำอะไรอะไรนะคะก็จะผ่านไปได้ค่ะดาวเกตนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะไรด้วยนะคะก็จะมีประคับประคองนะคะเล็งกับเจ้าชะตานะคะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยผ่านพ้นหรือว่า เดินไป
12 วันแรก12วันแรก
12 วันแรกก็คือ
ครับ
เดินไปได้อย่างนิ่มๆเดินไปได้อย่างสบายๆเดินได้แบบไม่ต้องกลัวสะดุด
ครับแต่พอหลังวันที่ เข้าวันที่13เนี่ยท่านจะมาเป็นอริแล้วนะ
<laughs> พอหลังวันที่13มันเป็นอริมันสะดุด มันเกิดการสะดุดนะคะมันจะมี
สะดุดเพราะตัวเองนะสะดุดเพราะตัวเอง
สะดุดเพราะตัวเองอาจจะคิดเองนะคะว่าตัวเองอาจจะมีปัญหามาจากตัวเองหรือมันมีอุปสรรคเข้ามาหาตัวเองหรือมันอาจจะมีศัตรูหมู่พานศัตรูซึ่งหน้านะคะหรือจะมีปัญหาอุปสรรคมีใดๆก็ตามนะคะ
มาจากตัวเอง
มาจากตัวเองทั้งนั้นเลยที่ตัวเองคิดไปเอง นะคะไม่ได้มาจากคนอื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอันนี้ก็ถ้ามันมาจากตัวเองอะสิ่งที่จะแก้ได้ก็คือตัวเองเท่านั้น
ฮะ ครับ
ดาวเกตนี่นะ
ครับ
ตัวเองเท่านั้นต้องทำใจให้มีสมาธิทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์สะอาดผุดผ่องหรือนะคะหรือว่าทำใจให้มีสมาธิมากขึ้นอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นคุยกับตัวเองให้มากขึ้น
จริงๆอาจารย์จริงๆเดือนนี้คนราศีกรกฎไม่อยู่กับตัวเองหรอก อยู่กับเงิน
อยู่กับ <laughs> ใช่ค่ะมันอยู่กับเงินด้วย
นี่ไง คิดแต่เรื่องหาเงิน
คิดแต่เรื่องหาเงินด้วยเพราะเงินไปอยู่กับตัวเอง
เออฮะ
คิดแต่เรื่องหาเงินนะคะอยู่นะคะแล้วก็ต้องฟันฝ่าด้วยนะก็แต่ก็ยังดีค่ะมันก็คือมหาจักรนะมันก็สำเร็จได้แต่มันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อย
แต่ในนวางจักรเนี่ยดาวพฤหัสครับ
ทีนี้ นวางจัก รนวางจักรเป็นอุด
ตัวนวางมาทับลัคนา
มาทับลัคนาแล้วเป็นมหาอุดด้วย
ครับ
เมื่อเป็นมหาอุดนี่ก็ต้องบอกว่าดีเลิศประเสริฐศรีสูงส่งนะคาดหวังสิ่งใดอะไรนะคะก็ประสบความสำเร็จดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับถึงวันที่20ถึงวันที่21นะครับ
ค่ะถึงวันที่21เลยค่ะก็ถือว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดี21วัน
21วันนะฮะ คิดเรื่องหาเงินก็มีโอกาสสำเร็จ
มีโอกาสสำเร็จ
นะแต่ว่าต้องเหนื่อยหน่อย นะครับที่ผมบอกว่าสำเร็จเพราะอะไร เพราะวันที่16ดาวการเงินเนี่ยเข้าเกษตรแปลว่าสำเร็จแล้ว
สำเร็จแน่นอน ค่ะ
ดังนั้นเหนื่อยครั้งนี้ไม่เหนื่อยฟรี นะผมถึงบอกว่าเหนื่อยไปเลย
ค่ะ
นะลงมือตั้งใจทำไปเลยนะครับงานตอนนี้
ค่ะ
อะไรที่เป็นหาเงินได้ก็ให้ทำไปเลย พอถึงวันที่16ความสำเร็จเริ่มเห็นแล้วครับ นะอยู่ถึง1เดือนเต็ม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็การเจรจาก็ดีด้วยนะคะ
ครับ
ส่งผลดีด้วยในเรื่องของการเจรจาการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้เจ้าชะตาจะพูดอะไรนะคะมันสามารถโน้มน้าวนะคะคนอื่นที่คนที่ฟังเนี่ยให้หันมาสนใจตัวเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีเลย
ขายออนไลน์ได้ไหมขายออนไลน์ได้ไหม
ขายออนไลน์ก็ได้ค่ะขายออนไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยถ้าเจ้าชะตาได้ทำอะไรเกี่ยวกับ14นะคะ
ครับ
ใช้คำพูดการเจรจาวิทยากรการเป็นครูบาอาจารย์ให้ความรู้การศึกษาหรือว่าทำเกี่ยวกับเอกสารสิ่งพิมพ์โรงพิมพ์ต่างๆอะไรแบบนี้
เป็นเงินเป็นทองไปหมด
เป็นเงินเป็นทองให้คุณดีรวมทั้ง16คู่สมพลด้วยนะคะก็ถือว่าทำอะไรในช่วงนี้เจ้าชะตาก็เป็นที่ถูกอกถูกใจค่ะกับคนที่มาอะไรไปดีลด้วยมาพบเห็นเราพบปะเราพูดคุยกับเราติดต่องานกับเราพวกนี้ให้คุณเจ้าชะตามีเสน่ห์เงินดี
ครับ เงินดี เงินดี
ด้วยค่ะ
ครับ
นะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ไปดูเรื่องงานกันครับอาจารย์ครับ
มาดูเรื่องงานของ
งานเป็นลาภ
งานเป็นลาภนะคะ งานเป็นลาภเนี่ยถือว่าดีไหมคะดีนะคะสำเร็จสิคะงานเป็นลาภนี่สำเร็จนะคะทำอะไรอะไรก็จะได้ลาภผลประโยชน์เข้าหาตัวเองคาดหวังสิ่งใดก็ได้แล้วร่วมกับดาวอังคารนะคะ
สำเร็จดีครับสำเร็จ ดาวพฤหัสร่วมกับดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสหาร่วมดาวพฤหัสก็ถือว่าอะไรฮะ
สำเร็จใหญ่
สำเร็จนะคะคู่สมพลนะคะก็ให้คุณในเรื่องของกิจการงานดีนะคะก็เป็นจังหวะที่ดีค่ะ
สำหรับเรื่องการงานต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่26
ในช่วงเดือน
20 20 25นะ
อ่าค่ะ
แต่งานเนี่ยต้องทำทุกอย่างส่งมอบอะไรให้เสร็จก่อนวันที่25สิงหาคมแล้วจะดีจริง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะหลังจากนั้นเหนื่อยหน่อย
เหนื่อย
หลังจากนั้นเหนื่อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ่า
เรื่องคู่ครับเรื่องคู่เอาเรื่องคู่ก็คือตัวเองไปแล้วเมื่อกี้ว่าไปแล้ว
มาดูเรื่องคู่ ไปแล้วนะคะก็
คู่ขี้บ่นหน่อยช่วงต้นเดือน
ใช่ค่ะ
นะฮะคู่ขี้บ่นหน่อยช่วงต้นเดือน
<laughs> อาจารย์ให้คำแนะนำเลยไหมคู่คีย์บอร์ดนี้ต้องทำยังไงคะ
นะ อดทนฮะนะครับสำหรับผู้ชายต้องอดทนซึ่งมีภูมิคุ้มกันอยู่นานแล้ว
<laughs> อ๋อค่ะ
นะภูมิคุ้มกันมานานแล้วเพราะเป็นผู้ชายอดทนมานาน
อ่ะ
นะครับแต่สำหรับผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับผู้ชายขี้บ่น นะครับ คุณจะเจอของจริง <laughs> โอเคครับ
<laughs> นั่นคือ
วันนี้ครบแล้ว12ราศี
ค่ะ
นะครับนะอาจารย์ตุ๊กตาก็ได้ให้แนวทางการดำเนินชีวิตครบไปทั้ง12ราศีแล้วนะครับท่านไหนสนใจอยากดูเจาะลึกนะครับเอาดวงของตัวเองมาดูเจาะลึกนะครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยให้แบบภาพรวมกว้างๆถ้าต้องการเจาะลึกติดต่ออาจารย์ตุ๊กตาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะทดลองดูฟรี บูชาหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่น109ปีกรมตำรวจ เช่าเหรียญตั้งแต่มูลค่า999 บาทขึ้นไปนะครับดูยิปซีกับอาจารย์ตุ๊กตาฟรี3ข้อ
สามคำถามเลย
นะครับ นะ3ข้อ3คำถามแต่ถ้าเกิดซื้อตั้งแต่1,000เช่าตั้งแต่ 1,999 บาท นั่งดูดวงกับอาจารย์เลยนะฮะ30 นาทีเต็มๆนะครับวันนี้ใครสนใจอย่างไรติดตามเลยครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ